อาจารย์ในช่วงนี้สักนิดหนึ่งครับ จะมาถึงเนี่ย วันอาชูรอ
โอ้อาจารย์รอชิดีนนี่มันเลยเวลาแล้วล่ะ
ได้พี่เขาช่างเจ้าหน้าที่เขาบอกได้ เขา
เอางั้นเดี๋ยวรายการต่อไปเขาไม่มีปัญหานะเอาอาชูรอทำไมครับ
แถมให้ มันมีความสำคัญอย่างไรนี่
โอ้ เรื่องของอาชูรอแต่คุยนี่ยาวเลยนะเนี่ย
ครับ สักนิดนึง
เพราะว่าอันเนื่องมาจากมีความเชื่อของบรรดาผู้คน ผิดเพี้ยนกันไปคนละเรื่องคนละราวเลย
ครับ
เพราะอันเนื่องมาจากวันอาชูรอบางคนพูดถึงในตำนานบอกว่าในยุคของนบีนูฮ์นุ่นน้ำท่วมโลก
อืม
พออยู่ในเรือนานเนี่ยอาหารการกินหมดเหลือแป้งเหลือถั่วเหลืออะไรก็เอามากวนกินกันกลายเป็นซูโก
อืม อ่า
นั่นคือตำนาน
ตำนานที่เขาเล่าขานกันมา
แล้วบ้านเราก็กวนซูโก
ครับ
กวนขนมซูโกส่วนพวกชีอะห์อิหมามียะห์เขาบอก
ใน
วันที่10มุฮัรรอมเนี่ยวันอาชูรอเนี่ย ท่านอิหม่ามฮุเซนอิหม่ามลำดับที่3ของเขาเนี่ย
อืม
ถูกฆ่าตาย
กัดบะละ
ที่กัรบะละ ว่างั้นเป็นวัน
อืม
โศกเศร้า
ครับ
เป็นวันวิปโยคว่างั้นเถอะนะ
ครับ
เพราะงั้นชีอะห์แสดงถึงความรำลึกถึงท่านฮุเซน
จงรักภักดี
จงรักภักดีเจ็บปวด
อืม
กรีดหัว
เอาเลือดมา
ฟันหัวกระบาลเฉาะหัวกระบาลเอาโซ่ฟาดหลังปากตะโกนยาฮุเซนปุ๊บ
ลูกเด็กเล็กแดง
ผู้หญิงผู้หยางก็ตบหน้าอกกันปับ ปับ
อืม
ปับยาฮูเซนนะเลือดแดงฉานอยู่นั่นคือชีอะห์วันอาชูรอ
อืม ครับ
นู่นกวนขนม
อืม
อันนี้ทรมานทำร้ายร่างกายตัวเอง
ครับมีเดินในนี่เลยนะข้ามถ่านไฟ
ลุยไฟ
ลุยไฟเจาะปากอะไรเขา
ศาลเจ้าไหนอ่ะ
<laughs> ชีอะห์นี่แหละ
<laughs> เหมือนเดี๋ยวที่ภูเก็ตก็มีนะ
อืม ครับ
ลุยไฟเจาะอะไรนะ
อืม
ส่วน อีกกลุ่มหนึ่ง ถือศีลอด
อืม นี่สามขั้วเลยนะ
เพราะงั้นพอวันที่10มุฮัรรอมมาเนี่ยกวนขนม
คนขนมกินกัน เขากินกันเฮฮาสนุกสนาน
กวน ไม่ให้เขาถือเป็นศาสนา
อ่า
ไม่เขาไม่ได้ถือเป็นประเพณีเขาถือเป็นศาสนา
ใช่ใช่ใช่ มีน้ำละหมาดด้วยต้องทำ
ขนมศาสนาเพราะต้องมีดูโอเต้าตั้ง
ตั้งเตา
เตา
<laughs> เออ
ดูโอตั้ง
ตั้งเตา
เตาดูโอตั้งกระทะ
อืม ครับ อืม
หรือบางทีต้องมีน้ำละหมาด
น้ำละหมาดด้วย
เวลาจะกวนนี่วางพายไม่ได้ต้อง
ต้องมีคนมาเปลี่ยน
มาผัดกันจะไปเข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรต้องไปอาบน้ำละหมาดมาผัดมาเปลี่ยนกูหน่อย
ผัดกัน เออ แม่
เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
ครับ
เห็นไหม
อืม
โน่นทรมานตนเอง
อ่า
ทำร้ายตนเอง
อีกกลุ่มหนึ่ง
เลือดแดงฉานเลยอีกกลุ่มหนึ่งบวชปัญหาว่า อะไรคือสัจธรรมข้อเท็จจริงที่นบีสอนใครที่ไม่เชื่อนบีก็ ไม่ว่า
อืมแล้วแต่ท่านแล้วกัน
มันไปว่าอะไร
อืม
แต่เป็นมุสลิมไม่เชื่อนบีแล้วอยู่สถานะอะไร
อืม
หะดีษซอฮีฮ์มี
มี
ในซอฮีฮ์บุคอรีและในบันทึกอื่นๆนี่ไม่ใช่เราอ้างนะ
ครับ ครับ
นี่บอกเอามาจากไหนอ่ะเอา
อืม
บรรดาผู้รู้ครูอาจารย์เยอะแยะที่ดูรายการอยู่
อืม
ไปตรวจสอบวันอาชูรอ
ครับ
นบีอพยพมาที่นครมะดีนะห์
ครับ อืม
ก็บรรดาพวกยะฮูดถือศีลอดกัน
อืมครับ
วันอาชูรอนบีก็ถามวันอะไรอ่ะทำไมถือศีลอดกันเนี่ยโอ้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่เป็นวันที่อัลลอฮ์ให้นบีมูซาบันิอิสราเอลปลอดภัยจากการไล่ล่าของฟิรอูน
พ้น ครับ
พวกเราจึงถือบวชเพื่อรำลึกถึง
อืม
ในโซเฮียมุสลิมบอกว่าเพื่อรำลึกถึงชุกรต่ออัลลอฮ์นั่นนะขอบคุณถึงความยิ่งใหญ่
ครับ อืม
เพราะหะดีษมีหลายบันทึกหลายสำนวนนบีว่าไงนบีบอกว่าอานะอะฮักกุบิมูซามิงกุมฉันควรที่จะรำลึกถึงมูซามากยิ่งกว่าพวกเจ้าอีก
ครับ
ฟะซอมานบีก็บวชวะอามารบิซียามิฮีและนบีก็ใช้ให้ซอฮาบะห์บวชด้วยตอนนั้นฟัรดูรอมฎอนยังไม่ถูกประทานลงมา
อืม
นี่ตอนที่นบีอพยพไปที่นครมะดีนะห์ใหม่ๆและบวชวันอาชูรอเนี่ยนบีบอกว่ายุกัฟฟิรุสซะนะตัลมาดียะห์ อัลลอฮ์จะอภัยโทษในความผิดที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาให้หมายถึงซอกอเอรนะบาปเล็กๆอัลลอฮ์จะอภัยผิด
ครับ อื
อภัยโทษในบาปเล็กๆที่ผ่านมา
ม ครับ อืมครับ
ตอนนี้ ยะฮูดถือศีลอดวันที่ 10ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถือศีลอดวันอาชูรอวันอาชูรอมาเรื่อยนบีบอกว่าเดี๋ยวถ้าปีต่อไปเนี่ยนะ
ครับผม
แต่ฉันยังมีชีวิตอยู่แล้วฉันจะถือวันตาซูอะด้วยวันที่9ด้วยก็คือ 9 10เพราะงั้นทั้ง9ทั้ง10คือซุนนะห์ของนบีแต่วันที่9นบีไม่ทันบวชนบีเสียชีวิตไปก่อน
อืม ครับ อืม
ในปีต่อไปปีถัดมานบีเสียชีวิตก่อนไม่ทันบวช แต่มันเป็นซุนนะห์เขาเรียกซุนนะห์เกาลียะห์
นบีพูดไว้
นบีพูดไว้แล้วก็ซุนนะห์ฟิอลียะห์
ปฏิบัติในวันที่10
นบีปฏิบัติด้วยเพราะงั้น
อืม
เป็นซุนนะห์ของนบีทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลย
ทั้ง9ทั้ง10แต่ถ้าพี่น้องจะบวชวันที่10อย่างเดียวเอาวันที่9ซอโฮไม่ทันหรืออะไรก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ว่าท่านนบีก็สนับสนุนให้บวช9แล้วก็ 10 เพื่อให้แตกต่างจากพวกยะฮูดยะฮูดบวชวันที่10อย่างเดียว
10 อืม ครับ
ไอ้พวกยะฮูดเขาบวชอ่ะ
อืมบวชสิ
จะไปทำอะไร ยะฮูดเขาบวช
อืม
นี่ไปทำอะไร
อืมไปกวนสุรอไป
จะไปทำอะไร
ฟาดหัว กรีดเลือด อืมลุยไฟ
นบีบวช
นึกถึงฮุเซน
วันที่10 แล้วนบีก็บวชวันที่ 9นบีไม่ได้บวชวันที่9นบีบอกจะบวชแต่ท่านเสียชีวิตไปก่อนไม่ทันได้บวชเพราะงั้น
อืม สิก่อน ครับ
อะไรตาซูอะกับอาชูเราะวันที่9แล้วก็
วันที่10
วันที่ 10 คือสุนนะห์ของท่านนบีก็มี
คือสุนนะของท่านนบีทั้งเฟียลียะห์
บอกว่าในประเด็นเป้าหมายที่บอกจะต่างจากพวกยะฮูดคือถ้านบีไม่ได้บวชวันที่9จะบวช10 11
อืมได้ไหม จะได้ต่าง
ก็เอา
อืม ครับ
ไม่ได้มีปัญหา เหลือเวลาพอสมควร
ครับผมก็ เข้าใจแล้วนะ
ครับ